เขาให้ครับตีดักเบ็ดครับ เดี๋ยวมึงได้ร้องขอชีวิตแน่มึงได้ร้องขอชีวิตแน่
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เขาให้ครับตีดักเบ็ดครับ มาครับตัวแรกจังหวัดแพร่ซ้ำสักหน่อยครับ ดูเม็ดดูเม็ดดูดูไซส์กันก่อนตัวแรก โอ้โห สมกับที่เขาล่ำลือกันไหม แรงกดพอได้ ช่างต้อมบอกว่าถึงกับปวดแขนนะปนพร นี่ครับ ตากล้องขอสูงหน่อยนะฮะ โอ้โหแรงดีจริงๆ โดนแบ็กดิฟแปดเซนนะฮะมีอาการตั้งแต่ไม้แรกนะครับ ขาวหัวไอตัวนี้เป็นขาวหลังส้มนะฮะเป็นสีโปรดนะครับ สีหากินประจำตระกูลผมเลยนะครับ นี่ครับ ดูนะฮะ เอาตัวแรกขึ้นเรือดูก่อนนะครับ ฉลาดอยู่พอได้นะครับ นี่ โอ้ ฉลาดนะครับจับให้ได้ใจเย็นๆนะ มาลง เรียบร้อยครับ โอ้เฮ้ยมันทำไมมีสวิงหลุดมือบ่อยจังวะ ใครใส่ให้เนี่ย โอ้โหตากล้อง ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ๆนี่เรียบร้อยเลยนะฮะ เนี่ยครับเวลาเราดูอุปกรณ์นะครับ เราอาจจะพลาดโทฟี่ตรงนี้ได้นะครับ เช็คให้ดีนะครับก่อนตกปลา นี่คือผมไว้ใจแฟนนะครับ <laughs> นี่ถ้าเป็นใหญ่ๆนี่ได้เรื่องเลยนะครับ มาแล้วเว้ยชะโดเมืองแพร่ เออ สะใจจริงๆนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ฮุกโอเวอร์คู่ใจผมเลยนะครับ เฉียวเฉียวเป็นติดนะฮะ เดี๋ยวปากจะสวิงก่อนดีกว่าอันตรายนะครับ ทัดมือตากล้องนะฮะและแล้วเราก็มาถึงเมืองแพร่กันแล้วนะครับ การมาถึงเมืองแพร่มันมีด้วยกันหลายวิธีนะฮะ ถึงแบบตกปลานะครับ หรือจะทานอาหารลาบเมืองแพร่หรืออื่นๆนะครับ นะครับทริปที่เกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกครับ เกิดขึ้นจากกลุ่มโกไสนครนะครับ ปีกโบ๊ทนะครับ วันนี้ก็เหยื่อที่ผมใช้วันนี้นะครับก็จะมี spinnerbait shakehead เดี๋ยวมาไล่ดูกันนะครับ วันนี้ผมนำคัน หลายๆแบรนด์ที่ผมถืออยู่นะครับ วันนี้ผมเลือกใช้นะครับเคโดนะครับ Eagle Eat นะครับ ดี ซี ห้าจุดแปด นะครับ นี่ฮะ ตัวนี้สิบยี่สิบนะครับผมบอกเลยว่า เป็นคันหนึ่งที่ผมรักมากๆครับ แพงกว่าสินสอดเมียผมที่แต่งมาอีกครับ นี่นะฮะ วันนี้เปิดทิปหัวนะฮะประมาณสามโลกว่านะครับ นี่ครับพอได้ครับ โอเคเลยนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งสักครู่เดี๋ยวผมจะปล่อยนะครับปลาตัวนี้ สุดกันแล้วเราก็ ปล่อยเขานะครับ เพราะว่าดูแล้วคู่ของเขาไม่ใช่โทฟี่ของผมนะฮะ ผมจะไม่ตกตัวที่สองนะครับ ตัวนี้ลูกเขาก็อยู่บริเวณ อ๋อ นะครับแต่ดูว่าลูกอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับข้างๆเนี่ยเดี๋ยวเขาน่าจะเข้าเองนะครับ โอเคนะครับ ไป ลุย โดเมืองแพร่นะครับตัวแรกของทริปนี้นะครับ เดี๋ยวเจอเจอนะครับอยู่กันยาวๆวันนี้เดี๋ยวดูที่ว่า วันนี้นะครับผมพยายามจะหาปลาจิบผิวน้ำนะครับแล้วผมจะ มาที่ปลายทริคนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวลองมาชมกันครับว่า วันนี้ผมจะใช้เหยื่อที่ตีจิบผิวน้ำโดยการใช้กบกระโดด ห้าจุดห้า นะครับเป็น ตบปากแตกนะครับนี่เขาขึ้นหายใจแล้วครับ ลูกก็อยู่ด้านนั้นพอดีเลยเห็นไหมเห็นฟองนะครับ โอเคครับตัวแรกผ่านนะฮะเดี๋ยวมาตามดูตัวที่สองกันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวดูตัวต่อไปนะฮะ โอ้โหกัดเลยอ่ะ เหยื่อเสียกันเป็นไมยราบ ถึงว่าเป็นไมยราบเป็นไมยราบ เดินออก เดี๋ยวเดินไม่แล้ว ตาย โอ้กัดแล้วปักสองตัวคู่กินสองตัวคู่ ตาย มึงตายแน่ ครับ ผืนไม่ได้ลาบทั้งผืนตรงนี้กัดอีกแล้ว ตัวตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ
กด GoPro ยัง
กัดอีกแล้ว มันอยากลองวิชาหรือไง เดี๋ยวมึงได้ร้องขอชีวิตแน่มึงได้ร้องขอชีวิตแน่มึงเป็นไงมึงเป็นไง เออเป็นไง โอ้โหมันจะลาบมึงเล่นกูแล้ว ลงไปแล้ว ขึ้นมา หลุดไปแล้ว กินอีกตัวอีก เดี๋ยวมึงรู้เรื่อง เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ ดุซะเหลือเกิน ดุดุเหรอดุเหรอ ดุเหรอ นู่นนู่น นู่นเดี๋ยว ตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดแล้วครับ กัดแม่งสองตัวเลยฮะ ข้างล่างนะครับเป็นผืนมายาลาบ ยืนใต้ต้นนะครับเดี๋ยวผมจะรอ เหตุการณ์แบบนี้ผมจะรอให้ลูกมันออกไปอีกนิดนึงนะครับ อดทนนะรอแม่เข้ามาจิบนะครับแล้วผมจะเริ่มทำการตี ต่อไปนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับนานาว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเอาให้มันร้องขอชีวิตเลยปลาคอกนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ กินสองตัวคู่ โกโปรไม่ได้เพราะว่าแบตหมด แถวนี้เขาจะยังไม่พูดอะไรแล้วไปตัดช็อตให้มันสั้นลงผมว่าตรงนี้มันตีไม่กิน พลาดตัวแล้ว อยู่หน้าลูกกว่า เป็นโตนะ พลาดตัวครับ อุ้ยมันอยู่หน้าข้างนอก โอ้โหโดนจนได้ขา ยังไม่จะลาบเลยอาดิบอกร้องขอชีวิตร้องขอชีวิต เอาให้กระเด็นมาเลย ร้องขอเต็มแล้วโดนด้วย โอ้ยร้องขอชีวิต บอกแล้วว่าไม่นาน เวลาไม่นาน ฉลาดฉลาด ไซส์ได้ไหมครับ โอ้โห ไซส์ได้ไหมครับ ตัวที่สองมาแล้ว เรียบร้อยตัวที่สอง บอกแล้วมันต้องร้องขอชีวิตนะครับ Black Dip แปดเซนนะฮะ ชะโดเมืองแพร่นะครับ โอ้โหหลุดพอดีเลยนะครับ โชคดีไปนะครับ อุปสรรคข้างล่างนะครับเป็น มายาลาบนะครับ แต่ว่าตอนแรกดูเหมือนติดเต็มมากเลย นี่ฮะ Black Dip แปดเซนตัวเบ็ดเป็น Hook Over นะครับเบอร์หนึ่งนะฮะ สนใจสอบถามได้นะครับ Black Dip Thailand นะครับ ผลิตทุกขั้นตอนในประเทศไทยทั้งหมดนะครับฝากอุดหนุนกันไว้ด้วยไว้ด้วยนะครับของคนไทยนะครับ นี่ฮะ Black Dip แปดเซนนะครับ คันวันนี้ผมเลือกใช้นะครับ เคเรโดนะฮะรุ่น Eagle East นะครับสิบ ยี่สิบเท่านั้นนะความยาวเจ็ดฟุตนะฮะ สบายครับ มาดูไซส์กัน มาแล้วเดี๋ยวขอดูจาก GoPro ก่อนนะครับ ปื๊ดปื๊ดอ่า นี่ฮะตากล้อง ตัวที่สองครับ จำลายมันไว้นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะทำการปล่อยนะฮะ ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่สองนะครับ ชะโดเมืองแพร่นะครับ แข็งสบาย แต่ว่าสู้เบ็ดผมถึงสองครั้งนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าตัวไหนเหมือนกันแต่อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้พาลูกหนีเข้าป่า นะครับก็เลย จะปล่อยเลยนะครับเพราะว่าเขาห่างกันไม่ไกลเดี๋ยวก็ตัวนี้มันแข็งเดี๋ยวมันต้องเรียกแน่นอนนะครับ อ้าวมาครับไป ตัวนี้ก็ประมาณไซส์สักห้าโลนะครับตัวที่สองดูนะ ดูนะครับ โอเค ครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องนพพร สองพันเจ็ด นะฮะชื่นชอบในการตกปลาชะโดนะครับ ก็ผมก็จะแวะอ่า เรียกอะไรแวะเวียนไปทั่วประเทศนะครับ ที่ไหนดีนะครับขอให้บอกเพื่อนๆสมาชิกสกิดได้นะครับ ผมไม่กลัวอยู่แล้วตกชะโดไปทั่วไทยครับ นี่ไงลูกเขาออกมาละ นี่ครับขึ้นอยู่นี่นะครับอย่างนี้ก็ ก็ได้เข้าเขาเขาวิ่งครับเพราะว่าตอนที่ดูจากต้นต้นคลิปที่ผมเริ่มอัดนะครับตัวที่สองเนี่ยเขากินทั้งคู่แล้วก็ลงมายาลาบ บริเวณใต้ล่างนะครับประมาณเมตรเมตรห้าสิบเนี่ย คือมีมายาลาบ ในการวางเหยื่อแต่ละครั้งเนี่ยเราค่อนข้างต้องวางเหยื่อเลยลูกไม่มากเพราะถ้าเลยมากก็คือจะติดป่า ครับอาศัยเนี่ยครับขึ้นแล้วอาศัยดักจังหวะตอนที่ เหยื่อผ่านแล้วแม่อยู่ใกล้ลูกมากที่สุดก็มีโอกาสคว้าเหยื่อครับ ผมใช้เหยื่อแบ็กดิฟนะครับในทริปนี้เป็นสีโปรดนะครับขาวหลังส้มนะครับตอนนี้ลมก็เริ่มเอื่อยๆแล้ว เดี๋ยวผมคงต้อง เร่งออกไปหาในจุดอื่นนะครับเพราะจุดนี้ เท่าที่ดูก็คอกแรกผมได้ตัวเดียว คอกที่สองนี่ก็ก็คือตัวเดียวเหมือนกัน นะครับผมยังอยู่อีกหลายวันเดี๋ยวให้กลับมาแก้แค้นมันฮะตอนนี้ปลาผมก็ ปล่อยนะเพราะว่าผมไม่ได้เอาเรือลำใหญ่มาถ้าเอาเรือลำใหญ่มาผมก็จะเอาปลาชะโดของอ่างเนี้ยกลับไปเพชรบูรณ์ด้วยเพื่อไปผสมพันธุ์กันนะครับเพราะบางที่ตอนนี้ ชะโดสายเลือดมันชิดกันก็ทำให้ปลาเนี่ยมันสายพันธุ์มันชิดกันทำให้ปลามันแกนตัวเล็กนะครับ ผมก็ตะเวนตกชะโดถ้าเอาเรือลำใหญ่ผมออกมาก็จะเอาปลาชุดนี้กลับแต่ทริปนี้ไม่ได้เอามาก็คือก็ปล่อยไปก่อนครับ ไว้ปีหน้าค่อยมาเจอเจอกันใหม่นะฮะ ขอบคุณนะครับทีมงานโกสายนครนะครับ ชมรมตกปลานะครับของคนภาคเหนือหรือว่าจังหวัดแพร่นะครับ ไม่ต้องเอ่ยนามครับอยู่ในใจนพพรสองพันเจ็ดอยู่แล้วนะครับขอบคุณทุกครั้งนะครับที่ ดูแลเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าเรื่องที่พักเรื่องอาหารหรือให้การเป็นการต้อนรับทั้งเรือทั้งรถนะครับขอบคุณจริงๆนะครับเดี๋ยวยังไงดูตัวต่อไป อี พี ต่อไปนะครับมีให้ชมเรื่อยๆแน่นอนครับช่วงนี้ ขอบคุณครับที่กดติดตามนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับช่อง YouTube นพพรสองพันเจ็ดนะฮะ Facebook นพพรสวนดอนนะครับโอเคครับ